ตรัสเป็นพุทธศาสนสุภาษิตบาลีว่า โกทังคัตวาสุขาโกทังคัตวาสุขขังเสติหรืออะไรนี่นะ ฆ่าความโกรธได้เป็นสุข <coughs> ก่อนที่จะความโกรธมันจะฆ่าเราฆ่าใคร เราต้องฆ่ามันก่อนอะไรอย่างนี้ <coughs> ความจริงแล้วมันมี ระดับของความโกรธ มันเริ่มต้นมาจาก ความพึงพอใจ มันเริ่มต้นจากตัณหา เริ่มต้นจากโลภะติดข้อง เพราะมันเริ่มมาจากความติดข้องความต้องการความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากไปอย่างนั้น เดี๋ยวพอเวลามันไม่สมความปรารถนามันก็ เกิดความไม่พอใจแล้ว มันเป็นปฏิฆะ เป็นพยาปาทะ หรือโกรธะมันมีชื่อหลายชื่อ คุณกรุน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 ขึ้นมาเหมือน ไอ้ถ่าน ที่มันมีเชื้อหรือถ่านนี่มันตกไปในกองใบไม้ มันก็เริ่มที่จะมี ควันขึ้นมา กรุ่นกรุ่นกรุ่นขึ้นมาจนกระทั่ง ลุกเป็นเปลวขึ้นมาเผาไปทั่ว